มาถึงร้านพี่ชายนะครับ เฮ้ยเหมือนมีลูกกระรอกดงนะครับเดี๋ยวพอดีลูกค้าดูให้พี่ชายได้ขายก่อนเห็นมีลูกกระรอกดงพี่หนันชี้
ไปต่อไม่ได้เลย
โอ้
ไม่หรอกลูกค้าน่าจะไม่สู้
ดงเกาะทองใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเกาะทองแน่นอน
ราคาเดิมไหมพี่ช่วงนี้1,800ไหมหรือขึ้นอ๋อ1,800อยู่เนาะ ขอดูหน่อยได้ไหมพี่ เผื่อมีท่านใดสนใจ ช่วงนี้ราคาจะนอกฤดูนะครับราคา1,800อยู่นะครับดงเกาะทองของจังหวัด
อุทัย
อุทัย สีสวยนะถ้าเทียบถือว่าสีสวยเลยอุทัย
แต่ว่าตัวผู้หรือเปล่า อ๋อตัวเมีย
ตัวนี้ เพศเมีย
ตัวเมีย
เพศเมียแต่ว่าสีเหลืองเลยอ่า
เกาะทองชัดตั้งแต่เด็กเลย
ตัวนี้นะครับ
อาหารที่ผู้
เมียสามผู้หนึ่ง
ค่ะเมียสาม
เมีย3ผู้1นะครับสำหรับอาทิตย์นี้
หุ่นใหญ่
มีดงเกาะทองอุทัยเข้า4ตัวเมีย3ผู้1ราคาอยู่ที่ 1,800 บาทนะครับ แล้วก็มีไซส์สวยโอ้โหไซส์สวย ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
เท่ากัน
เท่ากัน 1,800 แต่ตัวนี้เป็นไซส์สวยนะครับโตกว่าไซส์เล็กนี้นิดหน่อย ห่างกันสัก2อาทิตย์ไหมพี่ อายุห่างกันประมาณ2อาทิตย์ได้ไหม
ได้ครับได้
ประมาณ2อาทิตย์เนาะ ถ้าลูกกระรอกสียังไม่มีเข้านะครับแต่ลูกกระแตยังพอมีอยู่นะครับยังพอมีอยู่ลูกกระแต มีแต่มีไม่เยอะนะเนี่ยมีไซส์เล็กหลุดมาตัวเดียวเอง แล้วนอกนั้นจะเป็นไซส์รุ่นๆหน่อยนะครับเนี่ยไซส์รุ่นๆหน่อย ก็สำหรับอาทิตย์นี้ช่วงนี้ยังประมาณนี้อยู่นะครับ ยังไม่มีลูกกระรอกสีออกมาเลยนะครับพี่ชายบอกไว้ว่าประมาณมกราใช่ไหมฮะ
กุมภา
กุมภาอ๋อปีนี้อาจจะเป็นกุมภาเลยนะครับ สำหรับลูกกระรอกสีจะออกมาล็อตใหม่นะครับชุดใหม่ประมาณกุมภาปีหน้าเนาะ